นี่ก็เป็นเห็ดกินได้นะคะ เห็ดกินได้ แต่ป่านี้เขาห้ามเก็บ มันจะเป็นเห็ดญี่ปุ่นน่ะ แข็งมาก แข็งมากเลย เห็นไหม มันก็จะพิสูจน์ได้ว่าเห็ดนั้นขึ้นหน้าหนาว คือเห็ด เดี๋ยวจะไปบอกชื่อที่บ้านลืม เห็นไหม เห็ดนี้กินได้ แข็งมาก แข็ง มีหิมะนะ ไม่ใช่ไม่มีโรย โรย มีค่ะ มีหิมะ มันเป็นเห็ดเดือนมกรา ตั้งแต่มกรากินได้ค่ะ เอาไปใส่ซุป เอาไปเป็นพันธุ์แบบญี่ปุ่นเขาก็กิน อันนู้นเห็ดยา เห็ดยาซ่อนอยู่ ปีนไปไม่ได้ เห็นไหม เห็ดยา เจอเห็ดกินได้ไม่สามารถจะเก็บ เพราะว่าเขามีใบหวงห้ามนะคะ ไม่ทำลาย เอาไว้ให้คนอื่นดู เป็นดอกไม้หน้าหนาวค่ะ ป่าอื่นเราเก็บ ป่านี้เก็บไม่ได้ ดูเห็ดมาอีกที คุณนายหายไปไหนวะ คุณนายเนี่ย ต้นไม้ ต้นไม้เขาจะทอดข้ามหัวเราเลยนะ นี่ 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 แล้วเราก็เดินช่องนี้ ถ้าเจอเห็ดนะ เท้าอะ แข็งจนจะแตกโกระ ก็ยังเพลินกับการดูเห็ด ลืมความหนาวหมดเลย โอ้ย ดู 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 จะปิดแค่นี้ละค่ะ